แต่ว่าเรื่องที่ทำให้คนฮือฮาก็ยังมีอีกที่จังหวัดนครราชสีมานะชาวบ้านบอกว่าเห็นปรากฏการณ์นี้แล้วหูยฮือฮากันมากเลยอ่ะจะเป็นแบบไหนไปช่วยกันดูค่ะ นี่คุณผู้ชมไปดูที่บ่อน้ำตรงนี้แล้วก็จะเห็นว่าผิวน้ำมันเป็นสีเขียวๆถูกไหมคะหลายคนบอกอุ๊ยน้ำสกปรกหรือเปล่ามันไม่ไหลหรือเปล่า
อาใช่ค่ะ อา อืม
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าที่เห็นเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าไข่น้ำ
ฮะ
อ๋อ
หรือชาวอีสานเรียกไข่ผำ
อ๋อจำได้แล้ว
ไข่ผำมันเป็นพืชน้ำคุณผู้ชมเป็นพืชเป็นดอกๆเล็กๆสีเขียวๆคล้ายๆสาหร่ายเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ อืม
ตอนนี้มันเกิดขึ้นเต็มเลยนะคะภายในปรางค์ครบุรีมันก็เลยเห็นว่าเป็นสระสีเขียวแบบนี้แหละ
ค่ะ
อะฮะ
ชาวบ้านบอกนะว่าครั้งสุดท้ายที่เกิดปรากฏการณ์แบบนี้เมื่อ10 ปีที่แล้วเลยนะ
โอ้โฮ
แต่จู่ๆวันนี้ไข่ผำก็เกิดขึ้นอีก
อืม
อะฮะ
ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
เหรอ
เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงนี้จะมีการจัดงานบวงสรวงปรางค์ครบุรีครบ800
อะไร
ปีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
25 พฤศจิกายน และต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะว่าไข่ผำหรือไข่น้ำเนี่ย
อา
มันเป็นพืชน้ำพืชดอกเล็กๆขนาดที่เล็กที่สุดในโลกค่ะไม่มีรากรูปทรงมันจะเป็นรีๆขนาดประมาณ 1-2 มิลลิเมตรเท่านั้นเล็กๆอะค่ะ
ค่ะ
จะพบตามแหล่งน้ำที่ใสและนิ่งเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อ๋อ
พอมันเกิดมาแบบนี้แสดงว่าน้ำในบ่อนี้ในสระนี้เนี่ยใสสะอาดนะ
ค่ะ
และ
อ๋อ
ปกตินะจะพบตามธรรมชาติเกิดขึ้นตามหนองคลองบึงในพื้นที่ที่สะอาดเนี่ยพอโกยออกมาแล้วมันจะเป็นแบบเป็นเขียวๆก้อนๆแบบเนี้ยเป็นปุยๆจับบี้ๆดูจะเป็นผงๆเป็นเม็ดๆเล็กๆอะ
ครับ อุ๊ย เออ เออ
จำได้ว่าเหมือนชาวบ้านเขาเอาไปทำอาหารได้ด้วยนะคะเออ
ค่ะคุณผู้ชม ใช่เมนูแกงไข่ผำเอ่ย
เออ
อา
ยำไข่ผำเอยอะไรเยอะแยะ
เออ
ค่ะ
มากมายนะเพราะไม่มีผลงานวิจัยด้วยว่าไข่ผำเนี่ยมีคุณค่าทางสารอาหารว่ามีโปรตีน
อา
อืม
สูงไม่แพ้ถั่วเหลืองเลยนะคุณ
ค่ะ
บอกแบบนี้ไม่ใช่ใครเห็นอะไรเขียวๆนี่ไปตักมากินไม่ได้นะ
ช้อนตักกินอันนั้นจอกแหนคุณอันนั้นน่ะ
เออดูให้ดีนะอันไหนเป็นอะไรอะ
ใช่ ถูกต้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะนอกจากพบตามธรรมชาติเขามีการเพาะจำหน่าย
ค่ะ
อ๋
ด้วย
อ๋อ
แต่สำคัญคือมันจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อแหล่งน้ำนั้นสะอาดใสแล้วก็เป็นน้ำนิ่งนะคะ
อ เหตุการณ์แบบนี้เรื่องของความเชื่อนะครับอะยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่
จ้ะ